มาต่อกันจากอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะเราไม่สามารถแลกแฟลชได้เพราะมันกินเพชรเราเยอะเกินไป แต่อาทิตย์นี้ เป็นวันตอนนี้นะครับ เป็นวันศุกร์นะมันก็รีแฟลชใหม่ แล้วก็รีจน หาตัว Keldeo เจอแล้วนะครับ มา ทำแฟลชกันเลย เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้น <laughs> พูดต้นคลิปไปแล้วล่ะว่าจะขึ้นตัว Keldeo Master นะครับ ไหนดูซิว่าเราขาดอะไรไปบ้าง อยู่นี่ เลเวลการรวมเลเวลยี่สิบห้า ธาตุน้ำธาตุน้ำ มันไม่ถึงยี่สิบห้านี่สิ อ่ะงั้นต้องเดี๋ยวถ่ายไปให้ตัวอื่นก่อนละกัน Keldeo ถ่ายไปให้ เออแล้วนะครับ ไปเลย เสียแปดร้อยเพชร มาแล้ว Master Keldeo เออ แต่เรายังไม่ได้รีวิวตัวมันก่อน Master เลย เสียดาย ช่างมัน ยังไงเราก็มารีวิวร่าง Master เลยละกัน มามาเดี๋ยวเรามารีวิว skill ของคิว ก่อนรีวิว เดี๋ยวลืม ขอถ่ายขึ้นก่อน Keldeo ให้ยัก แต่วิธีการถ่ายแบบนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ดูตัวให้ถูกจริงๆ ถ่ายไปทับกันนี่เสียของเลยนะ แล้วก็ ทาราคิออนที่เป็นธาตุต่อสู้ ไป เรียบร้อยเสร็จภารกิจ ต่อไปมาเป็นการรีวิวนะครับ อ่า Keldeo นะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำกับต่อสู้นะครับ จะใช้มันในการเป็น support ซะส่วนมาก ทำ damage นะ damage มันไม่ค่อยโดดเด่นหรอก ที่จุดเด่นๆที่มันจะ ใช้เป็น support ได้ก็คือ skill สองนะครับ นั่นก็คือ Sacrifice จริงๆ สมัยก่อนที่เขาต้องการจะให้เล่นนะคือ Keldeo เล่นคู่กับตัวหมาตายอีกสองตัว กวางสิมันไม่ใช่หมา กวางเขียว กวางน้ำเงิน แล้ว Keldeo เป็นตัว damage หลัก ซึ่ง Keldeo อ่ะมันเป็นตัวที่ทำ damage ได้มากที่สุดในสามตัวนี้อยู่แล้ว ก็คือ Keldeo กับ กวางสองตัว แต่พอ patch มัน up มาเรื่อยๆทำให้ Keldeo อ่ะไม่ค่อยได้เฉิดฉาย มันมีตัวอื่นๆที่เก่งกว่า จริงๆมันก็เก่งอยู่หรอก skill มันก็โอเคแหละ แต่มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่า คือแต่ก่อนอ่ะ จี เอ็ม ทำมาดีมากนะ มัน sync กันมากเลย มีลูกเล่นอะไรต่างๆ ทั้ง skill การรับ ดูดตีน skill การอะไรพวกนี้ มันค่อนข้าง sync กัน skill ที่มันเป็น passive ของตัว Keldeo กับตัวหมาที่พอโดนโจมตีแล้ว นี่นี่นี่คือการ์ด มันจะมีสัญลักษณ์ดาบขึ้นบนหัว ทำให้ พวก Keldeo อะไรพวกนี้มันตีแรงขึ้น ก็เป็นอะไรที่ sync กันนะครับ อยากให้โปเกมอนสมัยนี้มีมีสไตล์แบบนี้ขึ้นมาอีก คุณสมบัตินะครับที่แนะนำก็จะเป็น Draconic Holy Body ก็ได้อยู่ Speed Up เดี๋ยวขอรีหาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห เขียวทุกอัน ใบก็ได้เอา มันอย่างนั้นก็เพิ่ม อันที่สองนะครับ ควรที่จะเป็น Sacrifice Friend Guard เอามาซับเพื่อน แต่ถ้าจะเล่นเป็น Keldeo เป็นตัวหลักนะ คุณสมบัตินี้ก็ดี Stamina Keldeo จะถึกมาก ยืนคู่กับกวางสองตัว Keldeo จะถึก มันจะมีเพิ่ม Def กับ Special Def ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้นะ Adaptability ก็จะทำให้ Keldeo แรงขึ้น อันนี้ก็ได้จริงๆอ่ะ คุณสมบัติทั้งหมดของ Keldeo คือดีทั้งหมดเลยนะ ทั้งหกอันเนี้ยใช้ได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่ไซส์ที่คุณจะเล่น เดี๋ยวเรามาใส่อุปอาวุธให้มันก่อน เออ นี่ ใส่เข้าไปเป็นผ้าโพกหัวสองดาว อันนี้ไม่ต้องใส่หรอก ช่างมัน แต่เก้าเก้าแต่ร้อยละอัพให้มันถึงร้อยเลย มารีวิว skill กันก่อนเลยนะครับ skill Impartial ก็จะเป็นเมื่อ Keldeo ใช้ skill ธาตุน้ำหรือธาตุต่อสู้ กับศัตรูตัวใดตัวหนึ่ง Keldeo จะ master จะฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความโกรธและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลัง skill ทุก skill เป็นธาตุน้ำกับธาตุต่อสู้นั่นก็คือ Keldeo ใช้ธาตุอะไร ใช้ธาตุอะไรก็จะเพิ่ม ความโกรธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลัง skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ที่บอกไปแล้วไงว่าตัว Keldeo นะมันสร้างมาให้เป็นตัว damage หลักกวางสองตัวซึ่งมันเป็น support กันนะครับ อ่ะต่อ สะสมไม่ได้เมื่อศัตรูออกโจมตีมันจะไม่ติดเครื่องหมายในเครื่องหมายที่มันจะเป็นสัญลักษณ์ดาบอยู่บนหัวเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมออก skill จะฟื้นฟู ยี่สิบ ความโกรธและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลัง skill ให้ตัวนั้น ผลเพิ่มพลังอยู่ในสาม turn ก็คือซับ Keldeo แล้วตัวเองตัวของ Keldeo เองก็สามารถเป็น support ได้เช่นกันนะครับ ผลเพิ่มอยู่ในสาม turn เมื่อต่อสู้เพิ่มอันนี้ให้ตัวเองก็ไม่มีอะไรเป็นแบบ Frenzy buff เฉยๆ buff เล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง ต่อมาเป็น Liquidation ก็จะเป็น skill ธาตุน้ำนะครับ สร้างความเสียหายทำน้ำทำให้ศัตรูหลังจากตายแล้วจะกำหนดสัญลักษณ์ปล่อย skill ไม่ได้ ปล่อย skill ไม่ได้ คืออะไร คือ Passive Sacrifice อันนี้นะครับ ปกติถ้าตายแล้วจะเพิ่ม Attack and Special Attack Def and Special Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้โปเกมอนที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะครับ ผมยังคิดว่า หรือว่าเราจะเอาตัว Keldeo พร้อมกับ Sacrifice เอส เอส นะ ไปยืน ในทีมที่สามของผมดี จริงๆ น่าเล่นมากเลยนะนี่นี่ ปังตานะถ้าเป็นแบ็คไวท์จริงๆอ่ะน่าเอาตัวการดอนใต้ดินออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น Keldeo ก็ยังก็มีแผนอยู่นะครับ จริงๆมีแผนนี้นานแล้วล่ะ Sacrifice มันเป็นอะไรที่น่าเล่นมากเลยนะครับ มันเพิ่มเยอะจริงๆอ่ะ เพิ่มคิดดูเพิ่ม speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Attack Special Attack Def แล้วก็ Special Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพิ่มเยอะมากเลยนะ มันคือการ buff ของตัว buff ธาตุหนึ่งตัวเลยนะ แค่เอามันไปยืนโง่ๆแล้วให้มันตายฟรีอ่ะ เออ นี่ยังไม่รวมกับตัว buff ของมิวทูตัวช่วยมิวทูนะ เดี๋ยวให้ดูมิวทู อืม กดยังไงเนี่ย ไงช่วยเหลือมิวทู นี่ฟื้นฟู เอช พี ของโปเกมอน Attack Special Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโปเกมอนเราตายนะ มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง พอ combo กันกับตัว Keldeo ก็จะเพิ่มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ามี เป้าหมายถูกกำหนดแต่เป็นสัญลักษณ์ดาบบนหัว จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายนั้น แล้วก็ถ้าเป้าหมายถูก กำหนด จะลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความกดให้เป้าหมาย ก็ลดกด ต่อมานี้ก็เป็น skill buff นะครับ ลบ debuff ให้ตนเองทั้งหมดโปเกมอนหนึ่งตัวในทีมยกเว้นตนเอง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในเกมนะ พออ่านแบบนี้ค่อนข้างงงเลย ปรับฟื้นฟู เอช พี ตาม Special Attack ตนเอง ยิ่ง Special Attack ตนเองเยอะเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่ม เอช พี เยอะเท่านั้น Keldeo Master จะใส่ผลของทั้งสองให้ฝ่ายตรงข้ามทั้งสองจะได้รับ วิญญาณป้องกันจอมโจมตีหนึ่งครั้งมีผลสาม turn วิญญาณป้องกันการโจมตีนั่นคือโล่นั่นเองโล่สีขาวนะครับ ต่อมาเป็น Secret Sword การสร้างความเสียหายธาตุต่อสู้ทำให้เป้าหมายลด เอช พี ไม่แน่ใจว่าตัดเลือดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลองในเกมอีกที อันนี้คือเพิ่งอัพมาหมาดๆเลยนะครับ แล้วก็มาอ่าน skill เลย ยังไม่ได้ลองเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองกันพร้อมกันเลย ใส่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายต่อสาม turn เองลบไม่ได้ skill นี้โจมตีโดนแน่นอน บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายกับศัตรูที่ติดแสง ถ้าจำไม่ผิดศัตรูที่ติดผลรวมแสงก็คือ skill ดูดตีนครับ นั่นแหละพอสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหาย skill ดูดแสงแล้วก็ความเสียหาย skill ที่ถูกกำหนด ตัวไหนที่ถูกกำหนดสัญลักษณ์ก็จะโดนบวกไปห้าสิบแล้วก็ตัวไหนที่มี skill ดูดตีนก็จะโดนไปห้าสิบนะครับ ต่อมาเป็น Sacred Sword สร้างความเสียหายถ้าต่อสู้สร้างความเสียหาย Harvest เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากค่าสูงสุด feel skill เผาของโฮโออะที่มันคิดตามเลือดเปอร์เซ็นต์เลือด ค่อนข้างแรงนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลย ต่อมาเรามาดู skill Z กันนะครับ อ่านซิเดี๋ยวดูว่ามันต่างกันยังไง อ่า นี่ต่างกันตรงถ้าศัตรูมีผลรวมแสงจะฟื้นฟูความโกรธของ Keldeo ทั้งหมดทำให้ฝ่ายเรามีผลรวมแสง ถ้าฝ่ายเรามีผลรวมแสงจะฟื้นฟู เอช พี ทั้งหมดของ Keldeo Master เหมือนกัน ลบ debuff ให้ทีมทั้งหมดฟื้นฟู เอช พี ตาม อันนี้มีลบ debuff ให้ทีมทั้งหมด แล้วก็ได้รับวิญญาณป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง ก็คือสร้างโล่หนึ่งครั้งนั่นเอง แต่นี้มีลบ debuff ให้ทั้งหมด สร้างความเสียหายเมื่อติดสัญลักษณ์ ผลรวมแสง ความเสียหายที่ได้รับเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในสอง turn ต่อเนื่องและลบล้างไม่ได้ อยากรู้ว่ามันเพิ่มให้ทั้งทีมไหม หรือว่าเพิ่มแค่แค่ตัวมันเอง แต่น่าแค่ตัวมันเองแหละ อันนี้สร้างดามฮาเวสแล้วก็ศัตรูที่กำหนดแต่ละตัวจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความโกรธที่ให้ทีมเรา ถ้าศัตรูติดสถานะดาบทั้งสามตัวก็จะเพิ่มให้เราทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็เพิ่มเยอะอยู่ skill ยีน ไม่ใช่ยีน support แต่ก็โอเคสำหรับประดับนะครับ ถ้าเล่นเป็นตัว damage ก็ใส่ประดับโฮโอก็ได้ แต่ถ้าเล่นเป็นตัว support เอามาตายโง่ๆก็ใส่เป็นประดับอะไรก็ได้เลย ไม่ต้องใส่ประดับเลยก็ได้ ตัวโล้นๆนี่เลย ได้เหมือนกันนะครับ เรามาตายฟรี มาเดี๋ยวเรามารีวิวเป็นทีมกันเลย ทีมต่อสู้นี่นะครับเป็นทีมที่ ดีที่สุดแล้วของตัว Keldeo โดยให้ Keldeo ได้เฉิดฉายเป็นตัว damage เนาะ ส่วนตัวอื่นก็เอามาตายฟรี อันนี้ดีนะเป็นตัว support ที่ดีมากนะในสมัยก่อนนะ skill heal เวลาต่อสู้ทำให้โปเกมอนฝั่งฝั่งศัตรูลด เอช พี เริ่มต้น แปดเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ลด เอช พี แบบลด เอช พี จังๆ มันลด Max เอช พี อธิบายยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอ้ยอันนี้คือ S S S นะดูเวลาการต่อสู้ ลด เอช พี เริ่มต้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรารีวิวพร้อมกับตัวสองตัวนี้ไปด้วยเลยละกัน เดี๋ยวเราให้ไปดูในเกมก่อน เดี๋ยวเราดู เอช พี ฝั่งตรงข้ามดีๆนะครับ เอช พี เต็มๆของมัน นี่ สองล้านหก สองล้านหก สองล้านเจ็ด เดี๋ยวเราใส่ กวางสองตัวเข้าไป ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ สองล้านหกกับสองล้านเจ็ดนะครับ เหลือสองล้านสี่กับสองล้านสี่แล้วนะครับ เห็นไหมมันลด Max เอช พี มันจะไม่ได้ลดแบบลดเลือดเต็มลดเลือดจริงๆอ่ะแต่มันจะลด Max เอช พี เลย ซึ่งเห็นผลมากในศัตรูที่มีเลือดเยอะๆ เอาจริงๆนะสองตัวนี้มันก็ยังเล่นได้อยู่แล้ว Passive Sacrifice เห็นไหม ถ้าตนเองตายจะเพิ่ม Attack Special Attack อันนี้ เพิ่มเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูตัว ม้าเราก่อน Keldeo ปกติเขาจะเปิดมาเอามา buff ก่อน buff ปุ๊บ เห็นไหม มันจะ buff โล่ให้ เอ้ย ไหนมันบอกว่า buff ให้ทั้งทีมไม่ใช่หรอ เดี๋ยว อันนี้นะ เนี่ย skill ผลรวมแสง ดูตีน ไปตีปึ้ง อันนี้แต่ละตัวของกวางมันก็จะมีความ อืมเกือบตาย มันก็จะมีความแบบว่า ถ้าศัตรูติดหัวในเป็นดาบ เอ้ยทำไมตัวนี้มันยังไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ตายก่อน ปัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกับพลังที่สูงกว่านี้ ลองกับ ยี่สิบเอ็ด ล้านละกัน โอ้ มีเกาะ Buff ปึ๊บ กางโล่ให้หนึ่งตัวพร้อมกับ heal ตาม Special Attack ตอนนี้ Keldeo นะมีสองโล่คุณอาจจะมองไม่เห็นแต่จริงๆมันเป็นสองโล่บางๆซ้อนกัน ทีนี้เราก็จะ buff ไปนี่นะครับภายในหนึ่งรอบก็อ่านได้เลยนะครับลดความเสียหาย Special Attack อะไรต่างๆ ไป buff ปึ๊บ buff เหมือนกัน ปึ่งปึ่งปึ่งเห็นไหมเห็นหัวมิวเกาะไหมมันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์มันคือสัญลักษณ์อะไร ให้ทุกคนลองคอมเมนต์มานะครับว่ามันคือสัญลักษณ์อะไร ส่วนตัวมองว่าเป็นเหมือนดาบอ่ะ อืม นี่เห็นไหมพอ เอ้า ถ้าศัตรูติดสัญลักษณ์จะฟื้นฟูความโกรธ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มีมันมันติดสัญลักษณ์อยู่แค่ตัวเดียวตัวลาทิออลาทิอาจะไม่ได้ตี เราใช้ไปเลย ปึ้ง เขาเข้าแต่ damage harvest เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage จริงๆแทบไม่เข้า มันธาตุเหล็กด้วยไง นี่ตัวนี้นะถ้าติดสัญลักษณ์ มันจะตีไม่สน def ก็คือตีเข้าเลือดเต็มๆเลยน้อยตัวนะครับที่มีจะมีความสามารถแบบนี้ อีกตัวหนึ่งที่มีก็คือตัวกวาง กวางของ fairy ก็มีความสามารถนี้ตายแน่เลยโอ้ยโชคดีหลบได้ แล้วมันยังมี passive โอ้ยลืมรีวิว ตัวที่มันเป็นแบบเหมือนเห็นคนบินได้ไหมครับอยู่ข้างล่างอ่ะสี่ stack อ่ะ ยิ่งเราใช้ skill ท่าต่อสู้มากเท่าไหร่ stack ตรงนี้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นฮ่าตายแล้วดู speed เก้าหมื่นแปด กับ Attack เราห้าม มันตีเป็น Special Attack เก้าแสนหนึ่งเดี๋ยวเรา buff ไป ดูดูดู Special Attack เราเพิ่มขึ้นเป็นล้านแล้วนะครับ แต่เราน่าจะเอาเขาไม่ลงหรอก ปึ้ง ไม่ลง อือหือ ตาย สู้มิวเกาะไม่ได้มิวเกาะมันชนะธาตุด้วยแล้วมิวเกาะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเสถียรเลย เด็กดีแล้วกัน speed ตอนแรกแปดหมื่นนะ หกหมื่นเจ็ดไป buff ปึ้ง buff ไป stack จะสังเกตว่า stack สี่อ่ะจะเต็มเร็วมากเลยนะ ที่ข้างล่างอ่ะมันเพิ่ม def เพิ่มความถึกให้เราโอ้โห โอ้ยลืม speed ตอนนี้แปดหมื่นละ แต่มันไม่ติดผลรวมแสงนี่สิ ตายหนึ่งดู ดูดู speed เพิ่มมาเป็นแสนแล้วนะครับ special attack เพิ่มขึ้นมาอีก นี่ เป็นล้านแล้ว ดูซิสับเขาตายไหม ตีไม่สน def ดูอยู่ว่า สับโป่งโป่ง ถ้าใช้ skill Z จะแรงขึ้นไหม ไม่แรงขึ้นแต่เพิ่มกดให้เฉยๆ มองว่าเหมือนเดิมอะสับปึ้ง เฮ้ย skill splash นะว่าไป skill splash นะ ขอลองอีกที ขอลองอีกที แล้วก็มีตัดเลือดด้วยนะครับ เห็นไหมตัดเลือด อันนี้ stun เออ มัน stun ได้ ไป ปุ่ง เบาจัง ตายซะ เออ มันตี splash ฮิวให้ก่อน ฮิวให้ก่อน เมื่อไหร่ที่ติดผลแบบข้างบนนะครับ ผลดาบอะ ตัว มันชื่ออะไร โคบาเลียน จะทำการ stun ตั้งในกระปุกอะไรเยอะแยะ อ่ะแต่เขามีวิวเกาะมาล้าง ไป โอ้ย ติดชา โอ้ย ไม่ติดชาก็ติดแข็ง โชคดีเอาตาฮิวมา สับไป โป้ง ตัว passive ของ อืม Keldeo อะไรพวกนี้ ตัว passive ของ Keldeo ที่มันเป็นธาตุเหมือนคนบินน่ะ มันจะทำให้แข็งแกร่งขึ้น คือถึกขึ้นมากเลยนะ เรามีตัดเลือดแล้วเราไม่ต้องกลัวโล่ไดนาแม็กเด้ง ตายเองเห็นไหม มีสะท้อนด้วยนะจ๊ะ โคบาเลียนอะ skill skill ดูด skill สร้างผลรวมแสงอะ มันมีสะท้อนด้วยนะ จะให้ดู อาจจะรีวิวงงๆหน่อยนะ เพราะว่าเรารีวิวไปพร้อมกันสามตัวนะ ก็จะแบบมีงงๆนิดนึง นี่โปเกมอนใดตัวหนึ่งใช้ skill ท่าต่อสู้ skill โปเกมอนท่าต่อสู้จะเพิ่มพลัง skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่น แล้วก็เพิ่ม def กับ special def อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันได้สะสมได้สี่ครั้ง สี่คูณสอง เพิ่มขึ้น special def กับ def จะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราถึกขึ้นมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็อันเดียวกันกับตัวพืชอ่ะ นี่นี่นี่ Justify passive เดียวกันเลย เหมือนกัน มันก็จะ stack ได้เร็วขึ้น ถ้าเราใส่ทั้งสองตัว อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ต่อสู้นะ Quick Guard เดี๋ยวลองให้ดูผล passive Sacrifice แบบเต็มๆเลยแล้วกัน หลักจะตายก่อนไหมเนี่ย speed เก้าแสนสาม เปิดก่อนอีก speed ล้านหนึ่ง ประมาณล้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เขาตีตัวข้างๆเรา ประมาณเก้าแสนโอ้โห ไม่ตีตัวข้างนะ ตีแต่ไว้ ถ้าเราเอาไว้หลบข้างนะ ตำแหน่งต่อสู้บางทีก็มีผลนะครับ ดูซิก็ยังยังจะหวดไว้เราเหมือนเดิมไหมหรือว่าเขาจะไปตีตัวหมา เออ นี่ ดูดู เอาดู Special Attack เมื่อกี้ ดู speed เมื่อกี้ ทำไมมันน้อยจัง เก้าแสน ต้องดูหลังตีอ่ะ เก้าแสนเจ็ด Special Attack เพิ่มมาเป็นสามล้าน หรือว่าเขาใส่ดาวกันหมา แล้วเขาเพิ่ม damage ชนะธาตุ น่าจะใช่ มันมีดาวปรารถนาหนึ่งที่มันจะทำให้ผลของหมามีผลนะครับ เรียกแต่หมามันคือกวาง ผลของกวางไม่มีผล ดูตอนนี้ speed bug อีกแล้ว ตอนนี้หนึ่งล้าน ล้านสอง ตีมาได้แล้ว ล้านสาม เออ เออ ดี เห็นไหม บูทขึ้นมาเป็นล้านสี่แล้ว แล้วเราก็ใช้ตัวช่วยไปสองตัวปุ๊บ ปุ๊บ Special Attack เด้งขึ้นมาเป็นสี่ล้านแล้วนะครับ speed เด้งขึ้นมาเป็นล้านสี่ เห็นไหมเพิ่มเยอะมากเลยนะ ทำให้เราแรงแบบมหาศาลเลย อาจจะดูเบา เพราะว่า เขาถึก ประมาณนี้แหละ รีวิวให้ดูคร่าวๆสำหรับตัว เอามาตายเล่นนะครับ ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรดีอยากหาตัวมา support แบบ ไม่ใช้อะไรเลยก็เอาสองตัวนี้มาได้นะ แต่ก็ระวังนะครับ ดาวภูเขาเขียว ถ้าจะไม่ผิดมันชื่อภูเขาเขียว นี่ใส่ตัวเลโคซ่า เมื่อเริ่มต่อสู้ความเสียหายชนะธาตุที่สร้างได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ตายแล้วจะปล่อย skill ไม่ได้ มีผล ห้า turn ผลนี้ลบล้างไม่ได้ก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายชนะธาตุของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลของกวางตายมันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่แหละ อันนี้จะทำให้กวางตายเราเล่นไม่ได้ ถ้าเราเจอดาวนี้เข้าไป แล้วก็อีกอย่างนึงที่ทำให้กวางตายเล่นไม่ได้สมัยก่อนน่ะเขานิยมมากเพราะกวางตายเป็นปัญหามาก นั่นก็คือตัวช่วยบูคิเนียน นี่มีปัญหาการหาคำว่าตัวช่วยมากเลยนี่ไงหลังจากโปเกมอนออกรบแล้วโปเกมอนออกรบทุกตัวไม่ถูกเปลี่ยนธาตุและโปเกมอนหลังตายแล้วไม่ปล่อย skill มีคนสาม turn นั่นก็คือกวางนั่นเอง วันนี้มามารีวิว skill กวางไม่ได้มารีวิว Keldeo เลย สภาพ อนาคตอาจได้เห็น Keldeo ใส่ในทีมนะครับ เอามาตายเล่น ในทีมที่ผม